ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Chai ธรรมวิทยสกุล รหัส 1910216400095 ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องการวิเคราะห์งบการเงินแนวตั้งและแนวนอนของบริษัทชาไทยจำกัดมหาชนนะครับ ก่อนหนึ่งต้องบอกว่า ยังมีหลายจุดที่ผมยังไม่เข้าใจ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็หลังจากที่อาจารย์ ตรวจสอบ คลิปวิดีโอนี้แล้วรบกวน อธิบายในจุดที่ มันผิดให้ผมได้ เข้าใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ ในส่วนของ วิเคราะห์กิจกรรมดำเนินงานนะครับ ก็เรามาดูกันในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวม ในส่วนของรายได้จากการขายนะครับ สิ้นปี 2561 เนี่ย มียอดอยู่ที่ 5,687.5 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับยอดปี 2560 เนี่ย มีการเพิ่มขึ้น อยู่ที่ 6.554% จะเห็นว่ายอดขายที่สูงขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นผล ของการดำเนินงาน ที่ดีขึ้นของกิจการ แต่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นน้อยเนี่ย อันเนื่องมาจากการแข่งขันทางด้านราคากับคู่แข่ง ส่งผลให้ ราคาขายเฉลี่ยต่อหน่วยเนี่ยลดลง แม้ว่าจะมีการส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่องก็ตาม และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจทั้งภายใน และต่างประเทศ ในส่วนของต้นทุนขายนะครับ ปี 2561 เนี่ยอยู่ที่ 4,334.7 ล้านบาท ก็คิดเป็น โทษครับ คิดเป็น 76.21% เมื่อเทียบกับรายได้จากการขาย ก็เมื่อเทียบกับปี 60 เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 9.91% ในส่วนเนี้ยที่มันเพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างเยอะเนี่ย มันเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยใช้กลยุทธ์ทางการตลาดเชิงรุก ในการ พัฒนาและสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับตัวสินค้า ประกอบกับมีการแข่งขันทางด้านราคาของคู่แข่ง จึงต้องส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นว่าการจัดโปรโมชั่น ส่วนลด หรือมีการ ซื้อแถม เพื่อ กระตุ้น ให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ ราคา ต้นทุนขายเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาขายเฉลี่ยต่อหน่วยเนี่ยลดลง กำไรขั้นต้นนะครับ ก็กำไรขั้นต้นเนี่ย ลดลงจากปีก่อนเนี่ยเป็นผลมาจาก เป็นผลมาจากต้นทุนขายที่เพิ่มขึ้นมากกว่ารายได้ จากการขาย ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จาก ข้อมูลที่ได้มา ผมก็เปิดเข้ามาดูในหน้า 13 เป็นข้อมูลจากหมายเหตุ ประกอบงบ ในส่วนตรงเนี้ยผมก็มีข้อสงสัย ว่า ในจุด ที่อยู่ในหมายเหตุประกอบงบเนี่ย อย่างเช่นว่าราคารวมเนี่ย ค่าใช้จ่ายรวมเนี่ยอยู่ที่ 355.7 ล้าน มันคิดเป็นครึ่งหนึ่งของ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จรวม ก็ในจุดนี้ผมก็ยัง ไม่เข้าใจนะครับ ก็ติดไว้ก่อน แต่ถ้ามาดูจาก ค่าใช้จ่ายพวกนี้ ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันค่อนข้างจะคงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากที่ 0.49% เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเน้นหนักไปที่ค่าโฆษณาและค่าส่งเสริมในการขาย ก็อยู่ที่ 336 ล้าน ก็เกือบจะ เป็น 98-99% เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ถัดมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร โทษครับ ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยก็คิดเป็น 12.51% เมื่อเทียบกับรายได้จากการขาย ถัดมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับ ก็คิดเป็น 3.07% เมื่อเทียบกับรายได้จากการขายเนี่ย แล้ว มีการลดลงเมื่อเทียบจากปีที่แล้ว ลดลงไป 13.89% ในที่นี้เมื่อเรามาดูในหมายเหตุประกอบงบนะครับ ค่าใช้จ่ายในการ บริหารเนี่ย เราจะเห็นว่าขาดทุนจากการด้อยค่าเนี่ย ลดลงจากปีก่อนจาก 24 ล้าน 25 ล้าน เหลือประมาณ 15 ล้าน ก็ลดลงไป 40.2% ซึ่งค่อนข้างสูงอยู่ และก็ค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายเมื่อ เทียบกับปีที่ผ่านมาก็ลดลงไปถึง 20.1% ก็ส่งผลให้ตัวเลขเนี่ยมันลดลงตามที่เห็นนะครับ นอกจากนี้ ยังมี ดอกเบี้ยรับรายได้อื่น แล้วก็ ขอกล่าวถึงกำไรจากการดำเนินงานเมื่อ นำ มาหักลบก็จะพบว่าตอนนี้กำไรจะอยู่ที่ 8.21% เมื่อเทียบกับยอดขาย แต่เมื่อ มาลบกับส่วนแบ่งขาดทุนจากการร่วมค้า 144 ล้าน ส่วนแบ่ง ขาดทุนจากการร่วมค้าที่ร่วมลงทุนในประเทศอินโดและไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ย จำนวน144ล้านเนี่ยคิดเป็น 2.54% มันทำให้ กำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงินและภาษีรายได้เนี่ยจากเดิมที่กำไรมันอยู่ที่ 8.21% เนี่ยมันลดลงเหลือ 6.23% ซึ่งค่อนข้างมากทีเดียว แล้วก็ และยังมี ต้นทุนทางการเงินนะครับก็อยู่ที่ คิดเป็น 1.13% ของ รายได้จากการขาย ก็ในส่วนนี้ จะ มูลค่าส่วนใหญ่เนี่ย จะไปอยู่ในส่วนของสถาบันการเงินก็คือการจ่ายดอกเบี้ยจากเงินกู้ยืมมาก็ รวมๆก็ เป็นส่วนใหญ่เป็น ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้สถาบันการเงินเป็นส่วนใหญ่ ก็คิด เป็น 1.13% ก็สุดท้ายแล้ว ยังมีในเรื่องของผลต่างอัตราแลกเปลี่ยน จากการเปลี่ยนแปลงงบ ในส่วนเนี้ยที่เราเห็นเมื่อสิ้นปี 2561 เนี่ยมูลค่าถึง 10 ล้านเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา มูลค่าที่ได้ เป็นกำไร ถึง 300,000 ก็เปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยดูแล้วอาจจะสูงแต่จริงๆแล้วเมื่อมาเทียบกับยอดขายเนี่ยจะเห็นว่า มันแค่ 0.18% และในผลต่างอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้มัน เราไม่สามารถควบคุมได้มันเป็นไปตามกลไกของ อัตราค่าเงินนะครับ สุดท้ายแล้ว เมื่อสิ้นปี 2561 เนี่ยกำไรเบ็ดเสร็จรวมสำหรับปีเนี่ยก็อยู่ที่ 304.9 ล้านบาท ก็คิดเป็น 5.36% ลดลงจากปีก่อนก็ 17.32% นะครับ ในส่วนเนี้ย เราพอสรุปได้ว่ากำไรขาดทุนที่ลดลงไปเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันที่เห็น ชัดเจนเลยคือ มาจากต้นทุนขายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ ส่วนแบ่งขาดทุนจากการร่วมค้า ก็จะเป็น ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ กำไรเนี่ยมัน ลดลงเมื่อเทียบกับ ข้อมูลของปีก่อนๆ ถามว่า ในปีหน้าที่เขาแจ้งมาก็คือผลประกอบการก็น่าจะดีขึ้นเนื่องจากว่ามีการขยายโรงงานที่คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จในปีหน้า รวมถึง ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเพิ่ม ในส่วนของคนรักสุขภาพก็คือไม่มีน้ำตาลและผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยเขาจะพยายามลดน้ำตาล ก็เป็นไปได้ว่าจะลดต้นทุน ได้ ครับ